รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะ ตัวนี้โมเดล ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่ขายต่างประเทศ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งไฟมันจะเริ่มจากไฟ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ถ่านได้ปกตินะฮะ ใช้ถ่านเบอร์สี่ สี่ก้อนทดสอบให้เรียบร้อย ล้างถ่านสะอาดเอี่ยม ตรงนี้มันจะมีสวิตช์ไฟนะครับ ขวามือจะเป็นไฟร้อยซ้ายมือจะเป็นไฟบ้านเรานะฮะเลื่อนได้นะครับ หายากเหมือนกันนะฮะที่ว่ามาจากญี่ปุ่นแล้วเป็นตัวสลับเลื่อนได้พร้อมขายบ้านเรานะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กไฟด้านหลังมีสายไฟแถมให้พร้อมใช้นะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวจูน tuning ให้ tuning ให้พวกระบบ เอ เอ็ม นะครับ หูฟังเสียงออกปกตินะ เป็นระบบโมโนนะครับ เป็นระบบหูหิ้ววินเทจ ไมโครโฟนใช้งานได้นะไมค์ในตัวนะครับ ฟังก์ชันก็จะมี Radio Radio ก็จะมี เอส ดับเบิลยู หนึ่งสอง ซึ่งไม่ค่อยมีคลื่นแล้วบ้านเรา เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือ เอ เอ็ม บ้านเรานะครับ เอ เอ็ม อันนี้ เอ เอ็ม
อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วน
เอเอ็มก็หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ
ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า
อันนี้ เอ เอ็มนะครับ
หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่ง
เลื่อนลงบนเลื่อนไปบนสุดจะเป็น
เมตร
เอฟ เอ็ม ซึ่งหน้าปัดก็ถึง หนึ่งร้อยแปด รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราแน่นอน
มาสั่งพลัน
ไอ้พระไอ้ฟังปฐมเทศนานี้ท่าน
เสียงดีนะฮะ ตัวเล็กเสียงดีสถานะไฟทุกอย่างติดหมดนะ
รายล้อมด้วยความสมบูรณ์บนแผ่นดินมีสูงมีต่ำ
รับคลื่นดีนะฮะ แล้วก็เสียงดีมากนะครับ
ชั้นน้ำหอมในรูปแบบซองพกพาสะดวกอุดมไปด้วยคุณค่าจากกูต้าบำรุงผิวให้กระจ่างใส
อ่าเดี๋ยวทดสอบ อัดจากวิทยุลงเทปใส่ม้วนเข้าไปนะครับ กด play บวก record นะครับ
ไม่เหนียวเหนอะหนะหอมนุ่มชุ่มชื่นผ่อนคลายจากหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศส
อัดจากวิทยุลงเทปหรือว่าอัดจาก ช่องไมค์ตัวนี้ลงเทปได้นะครับ
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ร่วมรายการราคาห้าสิบเก้าบาท
ระบบเทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับเต็มระบบเลยใช้งานทุกอย่างเต็มระบบนะเครื่องนี้นะฮะ เครื่องยังมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะลำโพงจะมีรอยสนิมนิดหนึ่งนะพอคนรับได้นะครับ
การฟังเสียงของร่างกาย
สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ
คือเรื่องแรกของการดูแลสุขภาพ การได้นอนหลับสนิทช่วย
เทปนี่เลื่อนลงด้านล่าง ทุกอย่างเป็นเมนูภาษาอังกฤษ เมนูภาษาอังกฤษหมดใช้งานง่ายนะ อันนี้ที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะ
การฟังเสียงของร่างกายคือเรื่องแรกของการดูแลสุขภาพ
นะครับ นะครับกอซ้ายนะครับ กอขวานะฮะเดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยดูก่อนที่หนึ่งนะครับ เพลงไทยเปิดเต็มไม่ได้นะนะครับ นะฮะตัวเล็กแต่เสียงดีนะครับ
人に夢を見ては
ม้วนโดนอัดทับหน่อยนะฮะต้องขออภัยนะครับ นี่โดนอัดทับ
恋しい帰らぬパパが小さくともこの幸せ、私はパパお嫁に行くの。
โอเคนะฮะเสียงดีมากนะฮะตัวนี้นะครับให้ความรู้นิดนึงนะครับสำหรับโมเดลมัน ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ธรรมดานี่จะขายที่ญี่ปุ่น แล้วก็เครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย ส่วนตัวนี้ ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เติม S เข้าไปก็จะขายพวกข้างนอกนะฮะขายอย่างเช่นบ้านเราประมาณนี้นะครับ นะฮะโอเคครับ จบการรีวิวครับครับ